ที่ 2 เรื่อง เด็กแฝดผู้หญิง ไปดูกันเลยค่ะ โอเค ถึงเวลานอนแล้ว ไปเข้านอนกัน เธอตามฉันมาเลย คืนนี้เราจะใส่ชุดอะไรดีเนาะ คืนนี้เราใส่ชุดนี้กันแล้วกัน โอเคมานอนเลย นอนเป็นเพื่อนกัน นอนเลยจ้า โอเคนอนเลย โอเคเราเล่นเกมกันดีกว่านะ โอเคเราเล่นเกมเลย ใครจะเล่นเกมอะไรก็หาดูเลย โอเค ดูพี่เล่นนะ โอเคเธอดูพี่เล่นก่อน เชื่อมต่อกับทีวีดีกว่านะ งั้นไงเกมขึ้นแล้ว โอเคเล่นตามพี่นะ โอเค กดตรงนี้นะ เธอดูก็พอนะ ฉันเล่นเอง อันนี้เกมSakuraนี่นา โอ นี่เราเล่นตัวเกิลนะ ตัวเกิล สนุกไหมพี่ทองคำ สนุก นี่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 แน่ นี่แน่ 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 เจ้าเอเลี่ยน เจ้าเอเลี่ยน นี่แน่ นี่แน่ เจ้าเอเลี่ยน นี่แน่ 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 ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เป็นพี่น้องต้องรักกัน